มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเผยอากาศวันนี้นะคะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรง จากประเทศจีนนะคะ จะเข้าแผ่ปกคลุมประเทศไทยค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้นะคะ จะมีฝนลดลงค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ แล้วก็หมอกควันบริเวณประเทศไทย และกรุงเทพมหานครในระยะนี้มีน้อย เนื่องจากมรสุมยังคงพัดปกคลุมและมีกำลังแรงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับหนาว กับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ เก้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ทางตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ